ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคำพยากรณ์ดวงรายเดือน ซึ่งเดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่เก้าในเดือนกันยายน เรียกว่าใกล้จะสิ้นปีเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ใครคิดจะทำอะไรภายในปีนี้ แล้วยังไม่ได้ลงมือทำก็เร่งมือเข้านะครับ อีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่อีกแล้ว เวลาช่างเดินเร็วจริงๆครับ คนที่ทำงานประจำก็มักจะเร่งให้หมดวันเร็วๆ จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์ และก็หยุดยาวปีใหม่ ได้กลับบ้านไปท่องเที่ยว แต่กลับกันสำหรับคนทำกิจการ ทำธุรกิจ หรือว่าพวกอาชีพอิสระ ก็มักจะรู้สึกว่าวันๆมันเดินเร็ว ทำอะไรแทบไม่ทัน เดี๋ยวก็หมดวัน หมดเดือน เดี๋ยวก็ปีใหม่ เวลามันก็เดินของมันเท่าเดิม แต่อารมณ์ความรู้สึกมันต่างกันนะครับ และเดือนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายๆปีแล้วนะครับ สำหรับเดือนเก้า เดือนนี้น่าสนใจทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ดวงจะเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตา แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงส่งผลไปเรื่อยๆ จนถึงปีใหม่เลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่อีกครั้งครับ เพื่อเข้าสู่ศักราชใหม่ จากการถอดดวงชะตา ผมก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างแล้ว โดยจะมีหลายดวงที่ปรับเปลี่ยนดีขึ้น ดวงดี ดวงเริ่มปัง มีโชคลาภวาสนาเกิดขึ้น แต่บางดวงก็อาจจะร่วง ดวงตก ตามวัฏจักรของรอบดวงดาว เดือนเก้าจึงเป็นเดือนที่สำคัญครับ เพราะมีจุดเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ส่วนทิศทางจะเป็นยังไง จะดีร้ายอย่างไร และมีอะไรต้องเตรียมตัวรับมือบ้าง เราไปดูคำทำนายกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน เป็นจุดที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจไปก่อนนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากดวงตกต่ำกลายเป็นดีขึ้น เพราะว่าดวงได้มาถึงจุดเปลี่ยนของรอบดวงดาว เกิดการพลิกฟื้นดวงชะตาในหลายจุดด้วยกันครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาต่างๆนานาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน ปัญหาความรัก ทุกอย่างจะคลี่คลายหมดไป ปรับเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นครับ ดวงกำลังจะดีขึ้นแล้ว นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ มันมีการพลิกฟื้นของหลายด้านด้วยกัน อย่างด้านที่ปรับตัวดีขึ้นมาอย่างเด่นชัดในเดือนนี้ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองเรื่องหลักๆครับ นั่นก็คือด้านความโชคดี มีโชคมีลาภเกิดขึ้น และอีกด้านก็คือด้านการเงิน ที่เดือนนี้จะดีและโดดเด่นขึ้นมาก ก็เป็นสองด้านหลักๆครับ ที่คุณจะสัมผัสได้ว่ามันดีขึ้น ปัญหาคลี่คลาย มีทางออก และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น อย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนครับ เป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดือนนี้ต้องบอกเลยว่า ดวงดี ดวงเฮง ปัญหาเก่าๆ จะคลี่คลายหมดไป เรื่องวุ่นวายปวดหัวจะจบลง มีการแก้ไข มีตัวช่วยที่ดี ดวงตกตามอับเฉา อับโชค ก็จะเกิดสิ่งดีๆขึ้น ทำอะไรก็โชคดี สำเร็จ สมหวัง สมปรารถนาครับ ทางด้านอุปสรรคในชีวิต ศัตรูหมู่มาร หรือว่าเจ้ากรรมนายเวร ก็จะลดน้อยลง จนถึงหมดไปในที่สุด จากที่เคยทำอะไรก็ติดขัดไปหมด มันยากลำบาก มีอุปสรรค มีอะไรมาขัดขวางตลอด ปัญหาต่างๆเหล่านี้จะคลี่คลายหมดไป ได้พบเจอสิ่งดีๆ เกิดมีความหวัง มีกำลังใจ มองเห็นทางออกในชีวิต พบหนทางแห่งความเจริญรุ่งเรือง บุญเก่าที่เคยสั่งสมมา จะมาช่วยหนุนนำครับ ให้ดวงพ้นเคราะห์ พ้นจากอุปสรรค ศัตรูหมู่มาร รอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวง กลับมามีชีวิตที่สดใส ตั้งหลัก ตั้งตัวได้อีกครั้งครับ นับจากจุดนี้เป็นต้นไป ดวงด้านต่างๆ จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เลิกบ่นเลิกท้อนะครับ แล้วกลับมาตั้งใจทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น เพราะดวงเปิดทางแล้ว ทั้งดวงโชคลาภ ดวงการเงิน ทำสิ่งใดจะประสบผลสำเร็จโดยง่าย เพราะปัญหาอุปสรรคในชีวิตเริ่มจะคลี่คลายหมดไป และยังมีดวงอุปถัมภ์ที่ดีเด่นเสริมอีกด้วยนะครับ ซึ่งคุณมีโอกาสจะได้รับการอุปการะ อุ้มชู ได้รับความช่วยเหลือด้านต่างๆจากคนอื่นอยู่บ่อยๆ ทั้งคนรอบข้าง เพื่อนสนิท ญาติพี่น้อง คนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งคู่ครอง คนรัก และก็หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ครับ จะเป็นแรงเสริมที่ดี ที่จะนำพาให้คุณประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ไปจนถึงสิ้นปี หกแปด ดวงดี ดวงเฮง ดวงปัง แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ เรามาดูด้านที่เด่นทั้งสองด้านที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ครับ คือด้านโชคลาภกับด้านการเงิน ที่ดีและโดดเด่นขึ้นมาทีเดียวครับ อย่างด้านโชคลาภความโชคดี เดือนนี้จะมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆครับ จะสังเกตได้ว่าทำอะไรก็จะรู้สึกว่าสำเร็จง่ายดายขึ้น ปัญหาต่างๆในชีวิตดูมีทางออก มีความหวัง และก็มีตัวช่วยที่ดีครับ ที่ทำให้มันคลี่คลายจบลงได้ และทางด้านลาภลอย การได้สิ่งของอะไรมาก็ตาม มันจะได้มาง่ายขึ้น ได้เยอะขึ้นในเดือนนี้ครับ ใครหวังด้านลาภลอย เสี่ยงโชคต่างๆ มีโอกาสได้มาก ได้เยอะขึ้น โชคใหญ่ ลาภก้อนใหญ่ ไม่ไปไหนเสียครับ มันกำลังจะเข้ามาหาคุณ ส่วนทางด้านการเงิน ก็อยู่ในจุดที่ดวงพ้นเคราะห์ พ้นปัญหาอุปสรรคด้วยเช่นกันครับ ใครที่มีปัญหาหนี้สิน เงินไม่พอใช้ หาเงินยากลำบาก จากร้ายก็จะกลายเป็นดี เพราะมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนมาปิดหนี้ มาใช้จ่ายได้คล่องตัวดีขึ้น ทั้งมาจากความช่วยเหลือเกื้อกูล จากคนรอบข้าง และก็มาจากการกระทำของคุณเองนั่นแหละครับ เงินจะเข้ามาได้หลายทางขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับแต่มาแน่นอนได้เยอะด้วยเพราะดวงการเงินเริ่มเปิดทางพ้นจุดต่ำสุดมาแล้วจากจุดนี้มันจะดีขึ้นมีเงินเข้ามาเยอะขึ้นฐานะมั่นคงร่ำรวยขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ลงทุนอะไรไปไม่สูญเปล่า การค้ากิจการจะมีกำไรดีมียอดขายเพิ่มขึ้น มีออเดอร์ล็อตใหญ่มาจากทางไกล มีหุ้นส่วนหรือว่ามีคู่ค้ามาเสนอตัวมาร่วมหุ้นมาเป็น partner ให้คุณมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มมากขึ้นได้จากหลากหลายช่องทาง ระยะนี้เงินทองก็จะเริ่มไหลมาเทมาครับ ทำมาค้าขึ้นเห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด ก็นับว่าดวงดีเด่นมากทีเดียว ก็ขอให้คุณตั้งใจทำสิ่งต่างๆให้ดีครับ รีบลงมือทำอย่างจริงจัง ผลสำเร็จจะมีตามมาอย่างแน่นอนครับ ส่วนทางด้านการงานสำหรับคนทำงานประจำให้เน้นประคองตัว อยู่นิ่งๆไม่ไปทำอะไรที่เสี่ยงๆเดือนนี้ก็จะรอดพ้นไม่เจอปัญหาวุ่นวายครับ และก็ไม่ควรไปเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องงานในเรื่องของการทำงานมากนักนะครับ เคยทำมายังไงก็ให้ทำไปอย่างนั้น อย่าพลิกแพลงอย่าลัดขั้นตอนหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดกฎระเบียบจะได้ไม่มีปัญหาตามมาครับ ส่วนคนทำธุรกิจการค้างานด้านบริการเดือนนี้ดวงจะมีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนมากหน้าหลายตาครับ ได้เจอคนเยอะเกี่ยวข้องกับหลายฝ่าย ทั้งหน่วยงานราชการคู่ค้าหุ้นส่วน ที่อาจจะต้องมีการพูดคุยปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดการแลกเปลี่ยนความรู้การปรับปรุงระบบต่างๆให้มันทำงานดีขึ้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แต่จะเป็นในรูปแบบของการปรับปรุงจากเดิมนะครับมากกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด แค่เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าได้ดีขึ้น ถามว่าปัญหาอุปสรรคมีไหมก็มีเหมือนกันครับแต่ไม่มากเพราะดวงปรับตัวดีขึ้นแล้วปัญหาต่างๆก็ย่อมจะคลี่คลายลงแก้ไขได้ไม่ยาก ไม่ถึงกับทำให้ไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นก็ควรรีบแก้ไขได้เร็วนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะปัญหาเล็กๆหากนานวันเข้ามันจะสะสมเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นได้ ก็ต้องระวังในจุดนี้ให้มากครับ ก่อนจากกันขอฝากเตือนเรื่องสุขภาพกันหน่อยนะครับ ระยะนี้สุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดี โรคเก่าอาจจะกำเริบโรคประจำตัวทำท่าจะมีปัญหา ใครที่มีความเครียดสะสมพักผ่อนน้อยภูมิต้านทานในร่างกายอาจจะตกต่ำลงเกิดอาการเจ็บไข้ไม่สบายขึ้นได้ก็ต้องระวังรักษาสุขภาพกันให้ดีขึ้นครับ เพราะถ้าเราดวงดีมีโอกาสต่างๆเข้ามามากมาย แต่ร่างกายมันไม่พร้อมก็แย่นะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรงกันตั้งแต่วันนี้ครับ โดยการพักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ รวมถึงอาหารการกินก็ควรกินแต่ที่มีประโยชน์เรื่องสุรายาเมาลดได้ก็ลดครับเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว ก็ขอฝากเตือนกันไว้ในเดือนนี้ครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ